สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ในวันนี้ครับ เริ่มต้นปีงบใหม่กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสัปดาห์แรกครับ ปีงบใหม่ การทำงานในปีใหม่ และพบเจอกับข่าวใหม่ๆประจำสัปดาห์ครับ เอาละครับ ในสัปดาห์นี้ครับจะมีข่าวอะไรกันบ้างนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักแรงงานสัมพันธ์ของเรานะครับ ได้เข้าร่วมประชุมหารือกับทางผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ ในประเด็นการร่วมมือในโครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกภายใต้ภาวะวิกฤต ภายใต้บริบทใหม่ New Normal นะครับ ซึ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในโครงการนี้เราก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากปีงบประมาณที่แล้วนะครับ โดยทางสำนักแรงงานสัมพันธ์ของเราแล้วก็ทางนิคมนะครับ ก็ได้มุ่งมั่นนะครับร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ สุขภาวะที่ดีในองค์กรให้มันดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในข่าวต่อไปครับ ในวันอังคารที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ให้การต้อนรับคุณอัปสรกฤษณสมิทธ์นะครับ ประธานสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทยนะครับ และคณะที่เข้าพบเพื่อแสดงความยินดีกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ในการที่ท่านได้เข้ามารับตำแหน่งใหม่ รวมทั้งครับยังได้มีการร่วมพูดคุยปรึกษาหารือครับเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล และก็นโยบายของกระทรวงแรงงาน ร่วมกับทางผู้บริหารกรม และก็ผู้บริหารกระทรวงแรงงานของเราด้วย เพื่อที่จะสามารถขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงแรงงานของเรานะครับ ให้ก้าวเข้าไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนได้นะครับ ในในวันพุธที่ สี่ ตุลาคมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ภาคีเครือข่ายโครงการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตกลุ่มแรงงานในระบบภาคการผลิตที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ได้เข้าร่วมเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่ท่านได้เข้ารับตำแหน่งใหม่นะครับ รวมทั้งได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงนะครับ ในการที่จะพูดคุยถึงนโยบายนะครับ แนวทางในการประสานความร่วมมือนะครับ ร่วมกันเพื่อมุ่งให้แรงงานของไทยเราครับ ได้มีทักษะของการทำงานที่ดี มีงานทำประกันสังคมเด่นนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของกระทรวงแรงงานของเรา ก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ทุกๆฝ่ายจะได้ร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนในปีงบประมาณนี้อย่างอย่างที่จะมีภาพรวมนะครับ แล้วก็สามารถสร้างให้สังคมไทยของเราได้มีคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีขึ้นตามวิสัยทัศน์ของกระทรวงเราครับ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณากฎหมายลำดับรองครับ ภายใต้ระเบียบกระทรวงแรงงานว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน เป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ครับณห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม และในวันเดียวกันครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมเช่นเดียวกันครับ เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน การสรรหาผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทน ต่อไปครับในข่าวของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยร่วมกับสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับ ได้กำหนดจัดกิจกรรมวันงานที่มีคุณค่าสากลนะครับ Decent Work นะครับ โดยที่เป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมกันเดินขบวนนะครับ ตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ไปจนถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับ ประตูห้านะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นประมาณเกือบ สี่ร้อย คนด้วยกันนะครับ ทั้งนี้กิจกรรมนี้ครับเราได้เดินขบวนนะครับ เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้นะครับ ให้กับทุกคนได้เห็นว่าการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน การทำงานในตำแหน่งอะไร ก็มีคุณค่าแล้วก็มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับ โดยทั้งนี้ผู้เข้าร่วมเดินขบวนนะครับ ก็ได้ยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีท่านสมพงษ์คล้อยแคล้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ร่วมรับหนังสือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักแรงงานสัมพันธ์ของเรานะครับ เข้าร่วมสังเกตการติดตามการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ นี่ก็คือข่าวประจำสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ คือวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แรงงานสัมพันธ์นะครับ ในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบกัน โดยกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้งนะครับ ก็ได้อัปเดตมาว่า ในสัปดาห์นี้ครับได้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานนะครับ ระหว่างนายจ้างและก็ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งแห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อยุตินะครับ แล้วก็ยังมีการติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างข้อพิพาทของทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างอีกหนึ่งแห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้ง ทั้งนายจ้างนะครับ แล้วก็ลูกจ้างแล้วก็ทั้งส่วนของราชการของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราที่จะร่วมมือร่วมใจกันในการพูดคุยประนีประนอมเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับและนี่คือทั้งหมดนี้ครับเป็นข่าวของสำนักแรงงานสัมพันธ์ของเราประจำสัปดาห์แรกของปีงบประมาณ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารต่างๆนะครับได้ทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์นะครับหรือจะสามารถไปกดไลค์นะครับทางช่อง YouTube ของเราแรงงานสัมพันธ์ News นะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับและในวันนี้ครับรายการแรงงานสัมพันธ์นิวของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ